งานผ้าป่า
อาบูบาบ้าให้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะกับปูนา
ก๋วยเตี๋ยวริมแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยาคลองหน้าโรงเรียนเก่าค่ะ
เหรอ เราเน่าอ่ะคลอง
โรงเรียนวัดนาคนิมิตรนี่ปูนา เห็นไหมดูหน้าสิสวยไหม
เป๊ะไหม
เละมาก
เละเละไหมเอ้ยเป๊ะไหม
นี่ทั้งทรงผมแล้วก็หน้าตานะ ปูนิ่มเป็นคนแต่งหน้าเมื่อเช้า
ไม่จริงไม่จริงผมยายผมยาย
ผมยายทำ
คนนี้พี่
ปูนิ่มช่วยยี ส่วน ตาหน้าตานี่ปูนิ่มแต่งสวยไหม smoky eye ครั้งแรกเลยนะ ตอนแต่งหน้าก็แทบจะตีกัน
คนนี้ขี้อายแต่หน้าไม่อาย
นี่แล้วก็มากินกับณเด่นด้วย
แล้วก็
ประพีด้วยประพีด้วยประพีด้วย
แล้วก็กับประพีช
เป็นปูนา
น้องประพีชประพีชนี่เป็นเพื่อนปูนาที่เกลียดกันแต่ชาติปางก่อนทะเลาะกันทุกวันนะคะ
แล้วกลับมาเจอชาตินี้
ตอนนี้เราก็กำลังรอก๋วยเตี๋ยวอยู่เพราะว่าหิวมาก นี่ตอนนี้ไปเปลี่ย
อยากเกินไปนะ อยากไปนะ
นสีฟันมาสวยว่า ตอนนี้ร้อนมากกำลังรอไปแล้ว
เฮ้ยดูสิ
ปูนาบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องประพีชบ๊ายบาย
ประพีบ๊ายบายเร็วประพีบ๊ายบายก่อน
งานไงว่าแล้ว